สวัสดีครับพี่น้องมามื้อนี้สิพามาเก็บอันนี้ ดอกผักตบ กินได้เลยพี่น้อง กินกับป่นลวกกินกับป่นเนาะแซ่บไปนี่เดี๋ยวไปเก็บทางใหม่อีก นี่ได้มาแล้วพี่น้อง นี่เห็นดอกสิ ลวกได้ครับนี่ลวกกินกับป่นนี่ แซ่บ ถ้าเป็นไอ้ดอกตุ่มๆมันสิแบบว่าสิแกะให้เบิ่งดอกตุ่มมันสิข้างในมันสิเป็น ฝักอ่อนๆมึงนะ นี่แห้งอ่อนจังซี่แห้งมันยังแบบตุ่มๆนี่แห้งแซ่บพี่น้องเบิ่งมันจะเป็นคือดอกคาเลยข้างใน นี่แกะเบิ่ง นี่ มันจะเป็นคือดอกคาเลยเขาลวกมาแล้วนะเขาแกะนี่ออกนี่ เห็นบ่ พูดล่ะงามขนาด นี่เห็นจังซี่แห้งแซ่บนี่กินกับป่นนี่ นี่ ไปลองไปหามากินนะพี่น้องนะช่วงนี้กำลังหลาย ดอกผักตบชวา หามากินเบิ่งพี่น้อง ดูแต่ว่าดอกมันงามเลย สีม่วงพุ่นล่ะ นี่ได้มาแล้วเขาก็มาล้างออกดีพี่น้องเนาะ ล้างออก นี่ไปนี่เดี๋ยวดอกเลย เดี๋ยวทิ่มไปเลยเดี๋ยวไปจะดอก นี่ กินได้พี่น้องนี่แห้งดอกมันตุ้มนี่แห้งแซ่บอีกนี่ นี่ยิ่งอร่อยนี่ที่เด็ดเลยนี่ ล้างแต่งเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปต้มเอาไปลวกครับกินกับป่นวันนี้ กับตำบักหุ่งก็แซ่บเลยเนี่ย ลงหม้อพี่น้องเตรียมลวก เตรียมลวกเตรียมลวก อ๋อใส่ลงไป ใส่ลงไป โอเค รอน้ำเดือดรอสุกพี่น้อง ดูสิ โอ้ เคยสุกเลยพี่น้อง โอ้เดือดบุบบุบเลย พูดละ สุกแล้วพี่น้องมา ตักใส่นี่เลย ตำมะม่วงพี่น้องที่แรกว่าสิกินกับไปป่น <laughs> ที่อยากตำมะม่วงที่มันแดดด้วยพี่น้องแดดแห้งๆมือนี่ เอา ไปสัก 3-4 ตอนก่อน นี่ซุมยังก็พี่น้องนี่ เนี่ย เดี๋ยวไปให้ลองมีเฮซี ชิมมึง นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาเลย ใส่เลย นี่ ใส่ไป นี่ ร้อนประเดี๋ยว ใส่เลย